สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทำการแก้ไขนะครับรถที่มีอาการโซ่ตกบ่อยนะครับ โซ่ตกเวลาขี่แล้วโซ่มันชอบตกนะครับคันนี้ก็คือว่าขี่มาแล้วโซ่ตกโซ่หลุดจากสเตอร์นะครับ สาเหตุนะครับสาเหตุหลักๆของคันนี้ก็คือว่าตั้งโซ่เสร็จแล้วนะครับมันก็ยังหลุดอยู่ก็ยังตกอยู่นะครับ สาเหตุหลักๆก็คือมาจาก ตัวบูชนะครับบูชสวิงอาร์มตัวนี้คือบูชสวิงอาร์มนะครับ บูชสวิงอาร์มตัวนี้ มันจะหลวมนะครับ ก็คือว่าส่วนที่เป็นลูกยางเนี่ยมันหายไปหมดแล้วนะครับ มันสึกหรอไปหมดแล้ว มันเหลือแต่ปลอกบูชตัวในกับปลอกบูชตัวนอกนะครับ ส่วนที่เป็นลูกยางเนี่ยมันหายไปหมดแล้ว มันก็เลยทำให้ตัวนี้มันหลวมคอนนะครับพอหลวมคอนแล้ว เวลาที่ขี่นะตัวนี้มันจะส่ายไปส่ายมานะครับ มันก็เลยทำให้โซ่ตกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการแก้ไขกันนะครับ เราจะมาแก้ไขแบบบ้านๆเลยนะครับ วันนี้เราจะไม่ได้เปลี่ยนบูชใหม่นะครับ เราจะแค่ เอาแผ่นสังกะสีนะครับ ขนาดหนานิดนึงนะครับ เอามาเสริมในส่วนที่มันสึกหรอไปนะครับ ส่วนที่เป็นยางสึกหรอไป เราจะใช้แผ่นสังกะสีในการเสริมนะครับ เดี๋ยวเสริมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้นะครับมันหลวมมากนะครับ เวลาที่ขี่มันจะส่ายไปส่ายมานะครับทำให้โซ่ตกนะครับ เดี๋ยวมาแก้ไขกันเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆพอเราเอาแผ่นสังกะสีนะครับทำเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมก็จะใช้ตัวนี้ในการดัดนะครับเพื่อนๆนะครับ วิธีการดัดก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนได้ดูอีกทีนึงนะครับ ก็ดัดอย่างนี้นะครับ ใช้คีมดัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับเนี่ยดัดให้มันเป็นโค้งๆนะครับ พอดัดให้โค้งๆแล้วเราก็ค่อยตัดเอาแค่ครึ่งเดียวนะครับ นี่ครับ เนี่ยพอได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็ กะว่า เอาแค่ครึ่งเดียวนะครับ เราไม่ต้องเอาเยอะนะครับ ถ้ามันเยอะเกินเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้นะครับเพื่อนเอาแค่ครึ่งเดียวนะครับ นี่ผมได้ทำ เห็นไหมครับ นี่เลยนะครับ ด้านนี้ผมได้ทำการใส่ไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมนะครับ แล้วทีนี้เวลาที่ใส่เราต้องใส่ให้มันอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ เวลาที่ใส่เราก็จะใส่ให้มันอยู่ในแนวเดียวกัน ตัวนี้เราใส่ลักษณะแบบคว่ำแบบนี้ใช่ไหมครับ ฝั่งนี้เราก็จะใส่ลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทาจาระบีก่อนนะครับจาระบีให้มันลื่นนะครับ มันจะได้เข้าง่ายๆนะครับเพื่อนๆ เอาละเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้สวมเข้าไปนะครับ สวมเข้าไปแบบนี้เลย นะครับ อันนี้ให้มันอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ ตัวแรกที่ผมใส่เนี่ยผมจะใส่ลักษณะความแบบนี้นะครับ ความแบบนี้ตัวนี้เราก็จะใส่ความแบบนี้เหมือนกัน
เติมลมอยู่นะครับ
อ๋อเติมมาเลยครับ เติมได้เลย
เติมเองเพลงนี้
เป็นการ
นะครับเสร็จแล้วเราก็จะต่อลงไปนะครับผมมัดสายไว้นะพี่เดี๋ยวเอาสายออกไป
อ๋อเอานี่เอาอะไรครับเลย
ครับผม
เอาตังไปหยอดที่กัน
เอาละเดี๋ยวเราก็จะตอกเข้าไปนะครับ
ไม่
เห็นไหมครับแน่นเลย นี่เลยนะครับขนาดนี้ก็ได้แล้วนะครับมันก็แน่นแล้วนะครับคันนี้ก็แน่นแล้วนะครับเพื่อน
หยอดเลยหยอดนี่
ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำการแก้ไขนะครับมันก็จะหลวมนะครับ พอหลวมแล้วมันก็จะทำให้โซ่ตกโซ่หย่อนโซ่ยานได้นะครับเห็นไหมครับ
หยอดไปสิหยอดไปเลย
อันนี้ แน่นแน่นมากนะครับเพื่อน ขยับไม่ได้เลยนะครับสุดยอดเลย เห็นไหมครับ เอาละเดี๋ยวเราก็จะมาใส่รถกันเลยนะครับอันนี้เราได้ทำการสวมปลอกเรียบร้อยแล้วนะครับเราสวมปลอกบูทนะครับสวิงอาร์มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมานะครับ ประกอบเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะโยกให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับอันนี้ผมได้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ โยกไม่ได้เลยนะครับแน่นมากนะครับ แน่นนะครับแน่นเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ อันนี้ก็จะทำให้สวิงอาร์มของเรานะครับกลับมามีชีวิตเหมือนเดิมนะครับก็คือว่ามันจะแน่นนะครับ แต่ว่า ตอนที่เรา โยกแบบนี้ได้อยู่นะครับ ตอนที่เราโยกขึ้นลงได้นะครับแต่ว่ามันจะโยกด้านข้างไม่ได้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆพอเวลาที่เราใส่ล้อเข้าไปแล้วนะครับเราโยกดูนะครับมันก็แน่นนะครับ แน่นมากนะครับเพื่อนๆ เราสามารถโยกขึ้นลงได้นะครับแต่ว่าเวลาที่เราขยับเนี้ยมันจะแน่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวที่เหลือเราก็ประกอบเข้าไปก็เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะจับโยกให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่เลยนะครับแน่นมากนะครับมันจะไม่หลวมนะครับตอนแรกที่เอามาก็คือว่ามันหลวมมากนะครับ ตรงบูชสวิงอาร์มตัวนี้มันหลวมนะครับเราก็ได้ทำการแก้ไขไปแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับถ้ามีปัญหาบูชสวิงอาร์มหลวมก็ให้เราแก้ไขแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้ามีงบนะครับก็ให้เปลี่ยนบูชใหม่นะครับแต่ถ้าไม่มีก็ให้ลองไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ